จากกรณีที่นางสิริเพ็ญ ศรีจันทร์ อายุ สามสิบห้า ปี ม่ายสาวช่างเสริมสวยในตลาดท่าม่วง ซึ่งมีลูกติดสองคน อยู่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ถูกคนร้ายข่มขืนแล้วฆ่า พร้อมหั่นศพเป็นชิ้นๆ ทิ้งไว้ในไร่อ้อย พื้นที่บ้านหนองสำรอง ตำบลบ้านใหม่ จนกระทั่งสุนัขได้คาบอวัยวะท่อนขาออกมากัดแทะเล่น วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พันตำรวจโทบุญเยี่ยม เกษกุล สารวัตรสพตสำรอง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกำลังตำรวจ และเจ้าหน้าที่มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิ ได้ไปตรวจสอบบริเวณจุดที่พบศพนางสิริเพ็ญอย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อไปถึงได้กระจายกำลังการออกค้นหาชิ้นส่วนอวัยวะที่เหลือ โดยเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนกะโหลกและขาในสภาพที่เหลือแต่กระดูก อยู่ห่างจากจุดพบศพประมาณ สิบห้า เมตร คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของนางสิริเพ็ญ ที่มีอาชีพช่างเสริมสวย ในตำบลท่าใหม่ ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร เจ้าหน้าที่มูลนิธิและตำรวจ ยังพบชิ้นส่วนขาอีกหนึ่งข้าง ซึ่งชิ้นส่วนนี้มีตั้งแต่หัวเข่าไปจนถึงตะตุ่ม สภาพเหลือแต่กระดูกเช่นกัน จากการตรวจสอบพบว่ามีร่องรอยถูกสัตว์กัดแทะ ใกล้กันยังพบกระสอบปุ๋ยหนึ่งใบ ภายในบรรจุถุงพลาสติก และสายไฟฟ้าอีกจำนวนหนึ่ง โดยถุงดังกล่าววางอยู่ข้างถุงรองเท้าแตะ คาดว่าน่าจะเป็นของผู้ตาย นอกจากนี้ยังพบซองอาวุธปืนพกตกอยู่อีกหนึ่งใบ จากนั้นได้นำอวัยวะที่พบ ส่งแพทย์โรงพยาบาลท่าม่วงตรวจพิสูจน์พบว่าผู้ตายเสียชีวิตก่อนที่จะถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ซึ่งแพทย์จะนำส่งให้สถาบันนิติเวชตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ต่อมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา พันตำรวจเอกเชน คชพลายุก รองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทจตุพล เมืองชู รองผู้กำกับการ หัวหน้าสพตสำรอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วย พันตำรวจโทเวศ พิสูจน์ สารวัตรสอบสวน ได้นำกำลังตำรวจ ทั้งในและนอกเครื่องแบบ สามสิบ นาย พร้อมหมายค้น เดินทางไปที่วัดหนองสำรอง ตำบลบ้านใหม่ เพื่อค้นกุฏิของพระสังวาน อายุ เจ็ดสิบหก ปี พระลูกวัดหนองสำรอง ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัย คดีฆ่านางสิริเพ็ญ รวมทั้งนำตัวมาสอบปากคำ จากการสอบสวน พระสังวานได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ จึงกดดัน กระทั่งพระสังวานยอมรับสารภาพว่า เป็นคนสั่งฆ่านางสิริเพ็ญ แต่ไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อมือสังหารแต่อย่างใด หลังพบศพนางสิริเพ็ญในช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้พันตำรวจเอกเชนต้องเรียกประชุมชุดสืบสวนสพตสำรองเป็นการด่วน เบื้องต้นได้สรุปว่ามูลเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องชู้สาว เนื่องจากผู้ตายเป็นคนหน้าตาดี ประกอบกับสภาพศพมีร่องรอยการถูกข่มขืนด้วย ดังนั้นจึงเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน หลังการประชุม พันตำรวจเอกเชนจึงสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาร่องรอยของคนร้ายทันที ต่อมาตำรวจได้สอบปากคำไปแล้วเจ็ดปาก ทุกคนให้การตรงกันว่า เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด จากนั้นเห็นพระสังวาลเดินเข้าไปในไร่อ้อยเกือบทุกวัน ส่วนนางสิริเพนได้หายตัวไปจากหมู่บ้านอย่างลึกลับ ทั้งนี้จากการตรวจสอบบริเวณกุฏิพระสังวาลพบทางออกที่สามารถเดินเข้าไปในไร่อ้อยได้ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียง ห้าร้อย เมตร จากการสอบสวนเชิงลึกพบว่าผู้ตาย เป็นม่ายมามากกว่า สาม ปีแล้ว โดยพระสังวาลมักจะให้เงินผู้ตายใช้เป็นประจำ กระทั่งพระสังวาลจับได้ว่าผู้ตายแอบไปติดพันพระเอกลิเก ทำให้เกิดความเครียดแค้น ที่ผู้ตายจะตีตัวออกห่าง จึงวางแผนจ้างนายบอย อายุ ยี่สิบสี่ ปี ในราคา สองจุดห้า หมื่นบาท ให้ลงมือฆ่านางสิริเพน โดยนายบอยได้นำเงินทั้งหมดไปซื้อโทรศัพท์มือถือ และอาวุธปืนหนึ่งกระบอก จากนั้นเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระสังวาลได้ให้นายบาสสาวประเภทสอง ซึ่งเป็นหลานชายของผู้ตายเป็นนกต่อ โดยให้นายบาสขี่รถจักรยานยนต์ไปรับนางสิริเพนมาพบ ที่สะพานบ้านหนองประดู่ หลังจากนั้นนางสิริเพนก็หายตัวไป และไม่มีใครพบเห็นอีกเลย กระทั่งวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีชาวบ้านไปพบชิ้นส่วนลำตัวของนางสิริเพนทิ้งไว้ในไร่อ้อย โดยแขนขาและศีรษะถูกตัดทิ้ง ส่วนบริเวณหน้าอกถูกของมีคมผ่าชำแหละ พร้อมกับควักเอาอวัยวะภายในออก สำหรับพระสังวาลถึงแม้จะมีอายุมากแล้วก็ตาม แต่เป็นคนที่มีใบหน้าอ่อนกว่าวัยมาก อดีตเคยจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี แต่ถูกชาวบ้านขับไล่ออกจากวัด เพราะมีเรื่องชู้สาวกับผู้หญิง จึงมาอาศัยอยู่ที่วัดหนองสำรองจนถึงปัจจุบัน รวมเวลากว่า สิบ ปี โดยพระสังวาลถือเป็นเซียนพระตัวยง เพราะมีเพื่อนอยู่ในวงการพระจำนวนมาก และยังเป็นหมอสมุนไพรรักษาโรคต่างๆ จนทำให้พระสังวาลมีเงินเก็บเป็นจำนวนมาก ต่อมา เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายบอยและนายบาสรวมทั้งพยานสำคัญอีกหลายปากมาสอบปากคำเพื่อหาตัวคนร้ายที่ลงมือสังหารนางสิริเพนพร้อมทั้งทำเรื่องเสนอไปยังศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อขออนุมัติหมายจับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้อนุมัติหมายจับกุมตัวพระสังวาลผู้ต้องหาคดีฆ่าคนโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนต่อจากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาพันตำรวจเอกเชน คชพลายกรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีและพันตำรวจโทจตุพลเมืองชูรองผู้กำกับการสพตสำรอง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบกว่าสิบนายเดินทางไปที่วัดหนองสำรอง และเข้าควบคุมตัวพระสังวาลโดยแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับว่าตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่านางสิริเพนม่ายสาวช่างเสริมสวยจากนั้นได้นำตัวพระสังวาลขึ้นรถยนต์ตำรวจสายตรวจออกเดินทางไปที่วัดต้นลำไย ตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีเข้าพบพระครูกาญจนกิติสารเจ้าคณะตำบลบ้านใหม่และเป็นเจ้าวาดวัดต้นลำไยให้ทำการลาสิกขาบท โดยใช้เวลาประมาณสิบนาทีจึงเสร็จสิ้น โดยพระสังวาลเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมใส่กางเกงขายาวสีขาว เสื้อแขนยาวสีขาวโดยมีการผ้าสบายผ้าสีขาวทำตัวเหมือนกับเป็นผู้ถือศีลต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวนายสังวาลเดินทางกลับมายังสพตสำรองเพื่อทำการสอบสวน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจโทณรงค์แก้วพลอยสารวัตรป้องกันปราบปรามสพตสำรองพร้อมตำรวจสายตรวจได้คุมตัวนายสังวาลที่ถูกใส่กุญแจมือขึ้นรถตำรวจสายตรวจ ออกเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อยื่นคำร้องขอฝากขังโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยื่นขอตัวนายสังวาลกลับมาสอบปากคำต่อที่สพตสำรองซึ่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้พิจารณาแล้วอนุมัติตามที่พนักงานสอบสวนร้องขอ ต่อจากนั้นพันตำรวจโทบุญเยี่ยมจึงได้ควบคุมตัวนายสังวาล เดินทางกลับสพตสำรองเพื่อสอบปากคำอีกครั้งส่วนที่ห้องสอบสวนอีกห้องหนึ่งพันตำรวจเอกเชนได้สอบปากคำนายบอยผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งอย่างเคร่งเครียดโดยนายบอยสารภาพว่าพระสังวาลได้ว่าจ้างตนเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทให้ฆ่านายบาสอายุ สิบเจ็ด ปีเพื่อปิดปากที่รู้เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพระสังวาลกับนางสิริเพน เพราะนายบาสเป็นหลานชายของนางสิริเพนที่มีอุปนิสัยเป็นกระเทยและยังเป็นพ่อสื่อในการนัดหมายพบปะระหว่างพระสังวาลกับนางสิริเพนมาตลอดเวลานานกว่าสามปี และนายบาสก็เป็นบุคคลที่ทั้งคู่ไว้ใจมากรวมถึงยังเป็นบุคคลที่เป็นคนรับเงินค่าเลี้ยงดูจากพระสังวาลมามอบให้กับนางสิริเพนโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากที่นายบาสมาส่งนางสิริเพนที่สะพานหนองประดุกเรียบร้อยแล้วกำลังขี่รถจักรยานกลับเข้าหมู่บ้านตนจึงได้ดักซุ่มยิงนายบาสจำนวนสามนัดแต่ไม่โดนจึงกลับไปบอกกับพระสังวานและจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านพักที่ตลาดท่าม่วง นายสังวานได้ยอมเปิดปากรับสารภาพว่าเป็นผู้ใช้ปืน ยิงใส่นางสิริเพนจนเสียชีวิตจริง เพราะแค้นที่นางสิริเพน กำลังตีตัวออกห่างเนื่องจากให้การอุปการะต่างๆทุกอย่างทั้งเงินสดทั้งซื้อรถยนต์กระบะทั้งส่งเรียนเสริมสวยและเปิดร้านเสริมสวยให้และก่อนหน้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประมาณ เจ็ด วัน นางสิริเพน ได้เอาซิมโทรศัพท์มือถือเบอร์เก่าที่เคยติดต่อกับนายสังวานทิ้งทำให้นายสังวานไม่สามารถติดต่อกับนางสิริเพนได้และประกอบกับนางสิริเพนกำลังคบหากับพระเอกลิเกจึงทำให้ยิ่งเกิดความแค้นมากยิ่งขึ้นจนนายสังวานโทรศัพท์ไปให้นายบาสไปรับตัวนางสิริเพนมาพบในไร่อ้อยที่เป็นจุดนัดพบประจำและเมื่อเจอหน้าก็ตอบว่าต่อขานนางสิริเพนและเกิดถกเถียงทะเลาะกันจนทำให้เกิดอารมณ์โกรธจึงใช้ปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอที่เตรียมมายิงใส่นางสิริเพนกระสุนเข้าที่คอหอยทะลุท้ายทอยนางสิริเพนล้มฟุบเสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาจากนั้นนายสังวานได้เกิดอารมณ์คลุ้มคลั่งวิ่งกลับไปที่กุฏิและได้เอามีดเดินกลับมาที่ศพ แล้วใช้มีดกรีดที่หน้าอกแล้วใช้มือควักเอาเครื่องในของนางสิริเพนออกมาโยนทิ้งไปด้านข้างศพอย่างโกรธแค้นเหมือนคนที่เสียสติจากนั้นก็เริ่มตัดแขนตัดขาแล้วโยนชิ้นส่วนทิ้งเช่นกันหลังจากลงมือเสร็จก็กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนสบงจีวรแล้วออกไปเดินพูดคุยกับพระลูกวัดด้วยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คดีฆ่าโหดนางสิริเพนสาวร้านเสริมสวยวัยสามสิบห้าปีซึ่งถูกคนร้ายลวงไปฆ่าแล้วตัดคอตัดแขนตัดขาควักอวัยวะภายในออกหมดทิ้งศพเปลือยกายอยู่กลางไร่อ้อย ในตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นคดีสะเทือนขวัญ ที่ตำรวจสามารถปิดคดีลงได้เพียงข้ามวันการพบศพนางสิริเพนในครั้งนี้เป็นไปด้วยความอเนจอนาถใจ เมื่อชาวบ้านหนองสำรองตำบลบ้านใหม่ได้พบสุนัขวิ่งคาบชิ้นส่วนอวัยวะของเธอออกมาจากป่าอ้อยข้างทางอย่างน่าสะพรึงกลัวเมื่อทุกคนบุกเข้าไปสำรวจในป่า จึงพบศพของนางสิริเพนถูกฆ่าตายในสภาพเปลือยกายสยองเศษชิ้นส่วนศีรษะแขนและขาถูกหั่นแยกไปทิ้งคนละทิศคนละทางที่ศีรษะมีรอยถูกยิงเป็นรูโบ พบคราบเลือดแห้งกลางไปทั่วนางสิริเพนเหยื่อฆ่าหั่นศพรายนี้เป็นเจ้าของกิจการร้านเสริมสวยอยู่กลางตลาดบ้านใหม่ในตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งคนทางบ้านแจ้งความกับตำรวจว่านางสิริเพนได้หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ส องพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนกระทั่งมาพบอีกทีก็กลายเป็นศพอยู่กลางป่าอ้อย ประวัติส่วนตัวแม่ไม้ลูกสองแต่ก็ยังเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั่วไป เนื่องจากเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี และมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตมากหน้าหลายตาคดีนี้พันตำรวจเอกเชน คชพลายุกรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรีเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีประกอบด้วยพันตำรวจโทจตุพลเมืองชูพันตำรวจโทบุญเยี่ยมเกศกุลและพันตำรวจโทเวศพิสูจน์เพื่อหาเบาะแสคนร้ายเป็นการด่วน แล้วตำรวจก็ได้พยานปากสำคัญอย่างรวดเร็วนั่นคือนายบาสอายุสิบเจ็ดปีหลานชายของนางสิริเพ็ญผู้ตาย นายบาสระบุว่า ก่อนนางสิริเพ็ญจะหายตัวไปได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งนางสิริเพ็ญที่บริเวณชายป่าใกล้จุดพบศพโดยไปพบกับพระสังวานหรือนายสังวานอายุเจ็ดสิบหกปีพระลูกวัดหนองสำรองทั้งนี้พระสังวานเป็นคนนัดหมายผ่านทางนายบาสอันเป็นเรื่องปกติประจำ นายบาสระบุว่าพระสังวานมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางสิริเพ็ญเวลาจะนัดเจอกันเพื่อเสพสุขก็จะนัดผ่านตน เป็นคนไปรับไปส่งว่างๆพระก็ให้ตนไปรับเงินเพื่อนำไปให้กับนางสิริเพ็ญ โดยพระสังวานทุ่มเทเงินทองให้กับแม่ม่ายอย่างสุดตัว ในวันเกิดเหตุ เมื่อขับรถไปส่งนางสิริเพ็ญก็พบกับพระสังวานยืนรออยู่จากนั้นตนก็ขับรถกลับแล้วก็ได้ยินคล้ายเสียงปืนแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งนางสิริเพ็ญหายตัวไปผิดปกติและยังได้แวะเข้าไปถามพระสังวานก็ทำเป็นเฉยๆไม่รู้ไม่เห็น สุดท้ายไปหารือกับญาติแล้วจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจดังกล่าวตำรวจจึงเชิญตัวพระสังวานมาสอบปากคำ ในฐานะผู้ต้องสงสัยทันทีในตอนแรกพระสังวานยังคงให้การปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยแต่เมื่อถูกตำรวจเกลี้ยกล่อมเข้ามากๆจึงยอมเปิดปากรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านางสิริเพ็ญด้วยน้ำมือของตนเองเพราะความหึงหวง และโมโหที่นางสิริเพ็ญพยายามตีตัวออกห่างไปมีอะไรกับผู้ชายคนใหม่และตัดสินใจยิงนางสิริเพ็ญกลางป่าที่นัดหมายกันเป็นประจำพระสังวานยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับนางสิริเพ็ญมานานแล้วและให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินทองกับสีกาคนนี้มาโดยตลอดหมดเงินไปเป็นล้านๆทั้งลงทุนซื้อรถให้และเปิดร้านให้แต่สุดท้ายนางสิริเพ็ญ กลับไปติดพันพระเอกลิเกคนหนึ่งจนมีสัมพันธ์ขั้นลึกซึ้งกันเมื่อจับได้จึงเกิดความแค้นจึงว่าจ้างให้นายบอยซึ่งเป็นคนรู้จักให้ไปฆ่านางสิริเพ็ญด้วยเงินจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทและยังสั่งฆ่านายบาสซึ่งเป็นหลานชายของนางสิริเพ็ญด้วยเนื่องจากนายบาสเป็นคนที่รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างตนกับนางสิริเพ็ญเป็นอย่างดี แต่พอถึงเวลาจริงๆ ปรากฏว่านายบอยไม่ยอมลงมือฆ่านางสิริเพนแต่กลับเอาเงินไปซื้อปืนมาหนึ่งกระบอก และโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องมาให้แทนสุดท้ายพระสังวานจึงตัดสินใจฆ่านางสิริเพนด้วยน้ำมือของตนเองโดยการจ่อยิงหัวและวิ่งกลับไปยังกุฏิคว้ามีดมาหั่นศพควักอวัยวะภายในของผู้ตายออกมาชำระแค้นด้วยความบ้าคลั่งก่อนที่จะกลับไปนุ่งห่มจีวรตามเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังสอบปากคำตำรวจได้นำตัวพระสังวานไปสึกพร้อมตั้งข้อหาฆ่าคนตายและข้อหาจ้างวานฆ่าอีกหนึ่งคดี ขณะที่นายบอยถูกตำรวจตามจับตัวได้ในภายหลัง นอกจากนี้ตำรวจยังได้ของกลางที่กุฏิของนายสังวานพบกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมและจีวรเปื้อนเลือดซุกซ่อนไว้จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน อย่างไรก็ตาม คดีฆ่าหันศพยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อตำรวจสอบขยายผลนายบอยได้ความว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือหลังเกิดเหตุฆ่าไม่สาวเพียงวันเดียวนายบอยได้ไปดักลอบยิงนายบาสตามคำสั่งของพระสังวานที่บริเวณสะพานหนองประดุกในอำเภอท่าม่วง โดยว่าจ้างเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อนายจันอายุ ยี่สิบสอง ปีบ้านอยู่ตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีให้ทำหน้าที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ให้แต่ปรากฏว่าวันนั้นนายบอยเกิดยิงพลาดเลยทำให้นายบาสรอดคมกระสุนมาได้อย่างหวุดหวิดดังนั้นนายจันจึงต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดีพยายามฆ่านายบาสอีกหนึ่งราย เรียกว่าโดนยกแก๊งหลายกรรมหลายคดี ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ